ในงานรอบนี้เนี่ยก็เป็นงานที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัว BMW ไอ เอ็กซ์ ทู เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาที่ผ่านมานี่เอง งานที่จัดนะครับก็คือ BMW Drive Day ก็อันนี้เป็นงาน Test Drive นะครับที่เรียกว่า หนึ่งในงานที่ใหญ่ที่สุดละกันของงาน Test Drive ที่ BMW Thailand จัดนะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราก็ได้มีการนำรถแทบจะเกือบทุกรุ่นเลยนะฮะที่ BMW เนี่ยมีการนำเสนอขายอยู่นะครับในตลาดเนี่ยให้กับลูกค้ามาได้ลองขับนะครับลูกค้าที่มาลองที่งานเนี่ยก็จะได้เห็น performance ของตัวรถมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ลองว่า handling ของตัวรถเป็นอย่างไร เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยที่ลูกค้าจะได้ลองรถ ไอ เอ็กซ์ ทู นะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ Location ของ Impact เนี่ยไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากนะครับค่อนข้างสะดวกสบายต่อการเดินทางนะครับ แล้วก็อีกทั้งยังมี Facility อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Bridge Cafe เองนะครับ หรือว่า Catering อื่นๆนะครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้อาหารของทาง Impact เราคุยกับทาง Bridge Cafe นะครับ แล้วก็ทาง Bridge Cafe เองเนี่ยก็ได้มีการนำเสนออาหารที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับเป็น box set ให้กับลูกค้านะครับ ก็ถือว่าเป็น Snack Box นะครับที่เราทำการ เลือกกับทาง Impact แล้วก็ทาง Bridge Cafe นะครับ เพื่อจัดสรรเป็น Snack Box ให้กับลูกค้า รวมไปถึงว่าคุณภาพของอาหาร แล้วก็ selection ของอาหารเนี่ยก็มีให้เลือกสรรค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีความสามารถในการที่จะเลือกสรรอาหารที่เหมาะสมกับงานได้นะครับ
ในงานรอบนี้เนี่ยก็เป็นงานที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัว BMW ไอ เอ็กซ์ ทู เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาที่ผ่านมานี่เอง งานที่จัดนะครับก็คือ BMW Drive Day ก็อันนี้เป็นงาน Test Drive นะครับที่เรียกว่า หนึ่งในงานที่ใหญ่ที่สุดละกันของงาน Test Drive ที่ BMW Thailand จัดนะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราก็ได้มีการนำรถแทบจะเกือบทุกรุ่นเลยนะฮะที่ BMW เนี่ยมีการนำเสนอขายอยู่นะครับในตลาดเนี่ยให้กับลูกค้ามาได้ลองขับนะครับลูกค้าที่มาลองที่งานเนี่ยก็จะได้เห็น performance ของตัวรถมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ลองว่า handling ของตัวรถเป็นอย่างไร เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยที่ลูกค้าจะได้ลองรถ ไอ เอ็กซ์ ทู นะครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ Location ของ Impact เนี่ยไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากนะครับค่อนข้างสะดวกสบายต่อการเดินทางนะครับ แล้วก็อีกทั้งยังมี Facility อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Bridge Cafe เองนะครับ หรือว่า Catering อื่นๆนะครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้อาหารของทาง Impact เราคุยกับทาง Bridge Cafe นะครับ แล้วก็ทาง Bridge Cafe เองเนี่ยก็ได้มีการนำเสนออาหารที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับเป็น box set ให้กับลูกค้านะครับ ก็ถือว่าเป็น Snack Box นะครับที่เราทำการ เลือกกับทาง Impact แล้วก็ทาง Bridge Cafe นะครับ เพื่อจัดสรรเป็น Snack Box ให้กับลูกค้า รวมไปถึงว่าคุณภาพของอาหาร แล้วก็ selection ของอาหารเนี่ยก็มีให้เลือกสรรค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีความสามารถในการที่จะเลือกสรรอาหารที่เหมาะสมกับงานได้นะครับ